ดาวพระราหูเนี่ยนะครับเป็นดาวที่มีความดีนะมีความโดดเด่นในเรื่องของโชคลาภนะฮะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพลิกผันชะตาชีวิตของแต่ละบุคคลนะครับ ทีนี้นะครับดวงแต่ละบุคคลเนี่ยจะพลิกผันไปในทางที่ดี ราหูก็จะให้โชคใช่ไหมให้ความง่ายให้ความฟลุกนะครับให้อะไรที่เวลาเราทำอะไรที่มันแตกต่างแล้วก็จะให้คุณนะถ้าจะให้ในแง่ลบเนี่ยก็ให้ในแง่ที่ว่าลุ่มหลงหลอกลวงนะครับมัวเมาเห็นผิดเป็นชอบนี่ครับก็คือทางด้านของดาวพระราหูซึ่งในแต่ละลัคนานะครับใครจะโดนอะไรไปบ้างนะครับติดตามรับชมรับฟังกันในคลิปครับ สวัสดีครับลัคนาราศีมังกรทุกคนทุกท่านครับในปีนี้เนี่ยนะครับดาวย้าย3ดวงนะฮะยาวใหญ่ๆเนี่ยย้าย3ดวงในเดือนพฤษภาคมนี้นะฮะก็คือทางด้านของพระราหูพระพฤหัสแล้วก็พระเสาร์เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงดาวพระราหูกันก่อนนะทั้ง3ดวงมีความสำคัญอย่างยิ่งนะแต่เดี๋ยวผมจะเรียงให้นะครับดาวพระราหูเนี่ยนะครับจะทำการย้ายเรือนในวันที่5พฤษภาคมนะฮะเวลาประมาณ 10:01 น.ให้กับลัคนาราศีมังกรนะฮะดาวพระราหูเนี่ยเปรียบเสมือนดาวของรอยยิ้มแล้วกันนะดาวของรอยยิ้มให้กับลัคนาราศีมังกรนะฮะราหูเป็นดาวของความบันเทิงดาวของความสนุกสนานชาวมังกรเองเนี่ยมีดาวพระเสาร์นะเป็นดาวของการแบบทำงานหนักนะฮะบ้างานมีความอดทนสูงนะฮะดังนั้นเวลาคนทำงานอ่ะใครทำงานไปยิ้มไปทำงานไปยิ้มไปไหมไม่ค่อยมีนะเห็นไหมเพราะว่าทำงานเนี่ยมันจะเครียดมันจะกดดันนะฮะทีนี้ดาวพระราหูเองนะครับพอย้ายมาเป็นปกิณกะโชคพอย้ายมาเป็นเกษตราธิบดีนะครับให้กับลัคนาราศีมังกรแล้วเนี่ยนะครับราศีมังกรจะยิ้มง่ายขึ้นนะจะมีความสุขขึ้นนะฮะจะมีในเรื่องของทรัพย์สินเงินทองต่างๆนั้นมีมากขึ้นนะฮะเพราะอย่างไรก็ดีเนี่ยนะฮะดาวพระราหูเป็นตัวแทนดาวเจ้าเรือนของตำแหน่งการเงินนะฮะให้กับลัคนาราศีมังกรนะฮะเดิมอยู่แล้วนะฮะทีนี้พอกลับเข้ามา บ้านตัวเอง กลับเข้ามายืนเป็นเกษตราธิบดีในบ้านตัวเองในเรือนการเงินนะฮะทำให้ลัคนาราศีมังกรนี่แหละนะฮะจะมีโอกาสมีช่องทางในการหาเงินหาทองหาทรัพย์นะโอกาสช่องทางในการหาเงินหาทองหาทรัพย์หลายช่องทางเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้นนะมีการเงินที่จะมีรายรับนะคราวนี้มีรายรับแล้วนะรายรับเข้ามาให้กับ เรือนชะตานะฮะดีมากยิ่งขึ้นแถมดาวพระราหูเนี่ยนะครับยืนตำแหน่งในเรือนราศีมังกร มาให้มากับตัวมังกรเนี่ยในราศีกุมเนี่ยนะครับยาวไปอีกปีครึ่งนะโดยที่ไม่เดินเพี้ยนไม่เดินผิดปกติไม่เดินเสียหายอย่างใดเลยนะฮะนั่นแสดงว่าลัคนาราศีมังกรเมื่อดาวพระราหูมาปุ๊บจะให้คุณในเรือนชะตาอย่างมากนะฮะในเรื่องของเงินเงินทองทองต่างๆราศีมังกรจึงทายแบบเบสิกก่อนว่าจะร่ำรวยจากการทำงานหลายๆอย่างนะฮะหลายๆช่องทางการหาเงินนะมีโอกาสการหาเงินหลายๆช่องทางจนก่อเกิดความร่ำรวย ทำให้ปี 2568 นี้นะครับมีคำว่าเศรษฐีเกิดขึ้นใหม่หลายๆคนเลยนะให้กับตัวลัคนาราศีมังกรนั่นเองอันนี้ทายดีก่อนนะในช่วงแรกนะฮะแต่อย่าลืมว่า พระราหูเองเนี่ยนะครับเป็นดาวบาปเคราะห์นะฮะบาปเคราะห์เมื่อเวลาเยือนไปที่ใดไปภพใดเนี่ยนะครับก็ต้องให้โทษนะในเรือนชะตาของ ชาวลัคนาราศีมังกรบ้างนะฮะโดยเฉพาะช่วงแรกๆเนี่ยนะที่ท่านทำการย้ายเรือนเลยเนี่ยนะฮะช่วงแรกๆที่ท่านทำการย้ายเรือนเลยนะก็จะให้นะในเรื่องความแบบ อึดอัดนะตึงเครียดนะในเรื่องของการเงินแสดงว่ามันจะมีรายจ่ายบ้างนะเกิดขึ้นทีนี้เราก็แก้เคล็ดนะเพราะมันเป็นดาวแบบรายจ่ายนิดหน่อยนะรายจ่ายนิดหน่อยเกิดขึ้นนะเรียกได้ว่ารายจ่ายจากเช่นเดินทางท่องเที่ยวนะแล้วก็แก้เคล็ดเลยนะว่าเดี๋ยวเราก็เดินทางท่องเที่ยวนะไปกับคนในครอบครัวไปกับ คู่ชีวิตนะไปกับ พ่อแม่เรานะฮะพาท่านไปท่องเที่ยวพาท่านไปทำบุญเห็นไหมเสียเงินแล้วเห็นไหมเสียเงินท่องเที่ยวเสียเงินพาไปทำบุญแล้วได้บุญกุศลเติม ติดกลับมาใช่ไหมพอกำลังของดาวพระราหูเนี่ยนะครับท่านเริ่มสถิตตัวแบบเข้าที่เข้าทางแล้วอะนะนึกถึงราหูเป็นดาวใหญ่นะมันยักษ์นะเข้ามาใหม่ๆนะจะนั่งเก้าอี้เราเนี่ยนะจะนั่งเก้าอี้การเงินมอบทรัพย์ให้เรานะมันเหมือนคนอ้วนอะนะก็เลยแบบ ชนนู่นชนนี่นะข้าวของเสียหายนิดหน่อยนะเก้าอี้ก็เลยยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่มีการขยับนู่นขยับนี่ช่วงแรกๆนะแต่พอนั่งสนิทนั่งเต็มที่แล้วโปรยทรัพย์มาแล้วนะโปรยทรัพย์มาให้มังกรโปรยทรัพย์มาให้มังกรนะฮะทีนี้เวลาท่านโปรยทรัพย์เนี่ยนะอาจจะไม่ใช่ช่วงแรกแต่ท่านจะโปรยทีเยอะๆนะเวลาโปรยทีโปรยให้เยอะๆเลยมังกรก็เลยจะต้องคอยเก็บ คอยเก็บทรัพย์เรื่อยๆคอยเก็บสะสมเรื่อยจากเงินตรงนั้นตรงนี้นะที่มีเข้ามารวยแน่นะฮะมังกรนี่รวยแน่ แต่ช่วงแรกเนี่ยนะ ถ้าจะได้เงินก้อนใหญ่ได้มาจากอะไรรู้ไหม ได้มาจากแบบทวงหนี้อ่ะ นะเช่นมีคนเคยยืมเงินเราไปราหูเข้ามาปุ๊บเดี๋ยวไปทวงแล้ว มียังนะเพราะว่าเดี๋ยวพระรหัสเสาร์ต่างๆเนี่ยโคจรมามองว่าถ้าไม่ใช่ดวงเมืองอ่ะค่อนข้างที่จะให้คุณนะในเรือนชะตานะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็จะเริ่มแบบเอ้ยมีเอาของไปขายเอานู่นไปขายต่างๆนานาเริ่มลูกหนี้นะเริ่มแบบมีทรัพย์ขึ้นมา แล้วก็ไปทวงเขานะทวงเขานู่นนี่นะเดี๋ยวเขาก็ให้เงินก้อนมาก้อนใหญ่นั่นเองนะฮะก็ถือว่าราหูให้คุณในช่วงแรกนะฮะแต่เป็นคุณแบบขรุขระนิดนึงนะคุณแบบขรุขระคือต้องทวงถามถึงจะได้นะเช่นคู่ชีวิตเราอยู่ดีคู่ชีวิตเรามีโชคใหญ่ใช่ไหมพอมีโชคใหญ่ปุ๊บ ไหนเงินตอนนั้นนะที่เอาไปทำนั่นทำนี่เอามาคืนหน่อยนะเห็นไหมเขาก็ให้เงินกลับมาก้อนใหญ่เลยนะใหญ่กว่าที่เราคาดคิดเอาไว้นะเพราะฉะนั้นการที่ดาวพระราหูโคจรมาจะเริ่มให้คุณในเรื่องของการเงินให้กับเรือนชะตาของเรามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับถือว่าเป็นเรื่องดีปัญหาหนี้สินพัวพันต่างๆนะครับที่เคยเกิดขึ้นมาในครั้งเก่าก่อนนะฮะเช่นว่าไปทำสินเชื่อทางธุรกรรมเราไปซื้อบ้านมานะก็ ปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆนานานะฮะเอาเงินไปให้พี่น้องยืมนะเอาเงินไปช่วยนะคนในครอบครัวอะไรต่างๆที่ผ่านมานะมันก็เริ่มจะทุเลาเบาบางลงจบลงนะฮะเพราะฉะนั้นดวงต่างๆมันก็เริ่มจะค่อยๆพลิกฟื้นดีขึ้นจากที่ดาวพระราหูท่านนี่แหละนะครับยืนมาให้ตำแหน่งเป็นการเงินนะฮะรวมถึงว่าพอเราเติมบุญไปเรื่อยๆเติมบุญไปเรื่อยๆใช่ไหม ที่ผ่านมานะถ้าใครเติมบุญมาดีที่ผ่านมาพอราหูเข้าให้โชคเลยนะจากรายๆที่พูดมาข้างต้นกลายเป็นให้โชคเลยนะ แล้วถ้าใครยังไม่ค่อยได้เติมบุญนะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะนิดๆหน่อยๆนิดๆหน่อยๆอย่างแบบนี้นะครับสะสมไปนะราหูมาในครั้งนี้ยังอย่าลืมว่ายืนไปปีครึ่งเพราะฉะนั้นลัคนาราศีมังกรมีเกณฑ์นะถูกรางวัลนะฮะมีเกณฑ์ถูกรางวัลได้รับเงินก้อนใหญ่ด้วยเพราะช่วงแรกที่ท่านโคจรกลับเข้ามาเนี่ย ดาวพระเสาร์เองก็ยังคงยืนอยู่นะในตำแหน่งการเงินให้กับเรือนชะตา นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเสาร์เขาจะทำหน้าที่ร่วมกันกับทางด้านของดาวพระราหูนะครับทำให้มีเงินมีทองนะมีโชคก้อนใหญ่เกิดขึ้นในช่วงแรกเพราะฉะนั้นใครเติมบุญไว้ก่อนก่อนที่ดาวเสาร์กับราหูท่านจะมาร่วมเรือนกันนะฮะซึ่งปีนี้ร่วมเรือนกันหลายช่วงก็จะถือว่ามีความเป็นมงคลในเรื่องทรัพย์มีความมงคลในเรื่องของการเงินให้กับลัคนาราศีมังกรแน่นอนนะฮะที่ผ่านมาพระราหูท่านก็ ทำงานร่วมกันกับทางด้านของดาวมฤตยูนะฮะบางครั้งลูกๆหลานๆคนในครอบครัวคนรอบข้างคนรอบตัว มีแต่เรื่องเจ็บป่วยนะ เราก็เดินทางเข้าออกแต่ร้านขายยานะซื้อให้ลูกบ้างซื้อยาให้พ่อแม่บ้างให้คู่รักบ้างอะไรก็ตามแต่ให้คนรอบตัวไปหมดนะเดี๋ยวไปเยี่ยมคนนั้นคนนี้บ้างนะฮะเนื่องจากเขาทำงานร่วมกันพอดาวย้ายออกมาปุ๊บนะฮะการทำงานร่วมกันของทางด้านมฤตยูกับทางด้านของ ดาวพระราหูลดน้อยถอยลงแล้วนะฮะก็เกิดนะกลายเป็นว่าเราไม่ต้องเสียเงินเสียทองเรื่องเหล่านั้นแล้วนะฮะมีแต่เรื่องดีๆนั้นย้อนกลับเข้ามาให้กับชะตาชีวิตนะฮะทีนี้นะฮะการทำบุญเมื่อดาวพระราหูโคจรเข้ามาเนี่ยนะราหูเป็นดาวหลายๆอย่างนะฮะแล้วก็ทำบุญหลายๆอย่างนะฮะหรือว่าใครเนี่ยนะ ปีนี้นะปี68อยากจะแบบลองสงบดูบ้างนะฮะเช่นว่า เหมือนไปบวชเนกขัมมะบารมีบ้างนะฮะเพื่อเสริมเติมบารมีให้กับเรือนชะตาของตัวเราเองก็ได้นะฮะจะไปทำบุญแบบปล่อยสัตว์ที่มันถูกพันธนาการเช่นวัวถูกกักขังเอาไว้เตรียมพร้อมฆ่าแล้วก็ไปช่วยนะได้ ปล่อยสัตว์น้ำนะที่ถูกแบบพันธนาการเอาไว้เตรียมพร้อมฆ่าแล้วก็ไปช่วยเอาไว้ได้นะแต่เน้นพวก สัตว์ใหญ่หน่อยแล้วกันนะฮะเช่นวัวอะไรต่างๆนี้นะครับก็สามารถไปช่วยเขาได้นะจะได้เสริมทรัพย์นะกลับเข้ามาให้กับเรือนชะตาของลัคนาราศีมังกรนั่นเองนะฮะทีนี้นะครับดาวต่อไปเนี่ยเขาเรียกว่าดาวพระพฤหัสกับดาวพระเสาร์อันนั้นเดินเพี้ยนนะเดี๋ยวเรามาฟังกันในคลิปต่อไป ขอบารมีพระรัตนตรัยเทพเจ้าแห่งความโชคดีอวยพรให้กับทุกๆลัคนาประสบโชคใหญ่ประสบความร่ำรวยใหญ่ชีวิตพลิกไปในทางร่ำรวยเป็นเศรษฐีตลอดทั้งปี 2568 นี้ครับ